บ่เคยกินอิหยังแต่เช้าแบบ เอามาจักคนแหน่ว่าซั้นว่า เบ้ย ว่ามันขี้ขี้เดะนี่เจ้านี่ก็ดาย สาวซีรีฮะ <chuckles> เบิ่งแหน่ผู้บ่าวส่ำน้อยก็เป็นตาฟันเป็นตาฟันเดะสาวซีรี หาอ่านกินเอา อ่านกินซื่อซื่อก็มีความสุขดอก <chuckles> ผู้บ่าวแปลว่า ฉันรักเธอใช่ไหม ไม่ใช่ป้าวัน ผู้บ่าวก็คือ เอ่อ ผู้ชาย ปิ พุ ไอ้คนหนุ่มน่ะ คนหนุ่ม คนหนุ่ม คนหนุ่มอะป้าวัน อุ๊ย หนุ่ม ๆ หนุ่ม ๆ เต็มเลย อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นพูดแบบภาษาไทยเนาะ ป้า ป้าวันเนาะ เออ ถ้าพูดแบบภาษาไทยก็คือ โอ๊ย คนหนุ่ม คนหนุ่ม อุ๊ย ต้องบอก ค่อยมักเจ้าเด้อ ว่าซั้นว่า <laughs> ตอนนี้เกรด เกรดลงมาถึง สิบเอ็ดสี่สิบห้า แล้ว สี่สิบ แล้ว เกรดลงมาถึง สิบเอ็ดสี่สิบ จนจะถึง จนจะถึงของเราแล้ว หนุ่ม ๆ จ้า ใช่ อุ๊ย หนุ่ม ๆ เยอะเลย เห็นไหมเดินผ่านเมื่อกี้ก็โคตรหล่อเลย ไอ้เทพเจ้าฝันไปเลยเจ้าน่ะ ตุข่อยบ่ ตุข่อย ตุข่อยบ่หลอกฟันเจ้าดอกไอ้เทพเจ้าบ่ต้องย้าน เจ้าบ่ต้องย้าน หมู่ หมู่ข่อยสิไปข่มขืนเจ้าไอ้เทพ รุ่นหมู่ข่อย หมู่ข่อยหาอ่านกินแต่เด็กน้อย <chuckles> กิน กินเด็กน้อยมันเป็นอมตะตั่วไอ้เทพเขาเจ้าว่า แม่นบ่สาวซีรี ข้อยย้านว่าซั้นว่า <chuckles> เจ้าย้านเฮ็ดหยังไอ้เทพ เจ้าย้านถูกข่มขืนติ ว้าย คันผู้ใดไปข่มขืนเจ้า เจ้าบอกเป็นจั่งบุญเลยล่ะ ข้อยบอกให้ <chuckles> ย้านเจ้าว่าซั้น <chuckles> กลัวทำไม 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 พี่เทพกลัวทำไม ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะคะพี่เทพ ไม่ให้กลัวค่ะ ไม่ให้กลัว เก็บไอ้เทพก่อนบ่ว่าซั้นว่า จัดการไปสาวซีรี <laughs> จัดการเก็บไอ้เทพก่อนไปสาวซีรี เก็บไอ้เทพก่อน <chuckles> เมี้ยน เมี้ยนไอ้เทพก่อนหมู่ <chuckles> ขอบคุณทั้ง สิบ ล้านดวงใจนะคะ สิบ ล้านดวงใจ สิบ สิบ ล้าน ห้าเลิฟนะคะ แล้วใครหาข้าวให้แฟนมาดามที่บ้าน ไม่มีใคร ไอ้เทพข้อยอยู่ผู้เดียว หมู่ข้อยบ่ หมู่ข้อย หมู่ข้อยบ่ได้อยู่นำกันตั่วไอ้เทพ ข้อยอยู่ของข้อยผู้เดียวเด้อ เขาก็อยู่ของเขา ข้อยก็อยู่ของข้อย คิดฮอดกันก็มาหากันซื่อซื่อนี่แหมไอ้เทพ อ้าว ข้อยบ่มีประจำตั่วพี่เทพ ข้อยมีแต่ชั่วคราว <chuckles> ฮ่า ๆ ๆ เจ้ารู้จักคำว่าชั่วคราวบ่พี่เทพ ชั่วคราว ชั่วคราว ไม่มีพันธะ แม่นบ่สาวซีรี